เวลา นะครับ ฉะนั้น ฝากเอาไว้นะครับว่าเมื่อฟังอธิบายแล้วท่านไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งยกศัพท์อีกครั้งหนึ่งคืออาถาครั้งนั้นเอตังจินตนังอันว่าความคิดนั้นอิติว่าไม่ต้องแบบนี้ละ นี้ใช้ในกรณีที่เราจะแปลทบทวนนะครับเราจะแปลทบทวนถ้าทำอย่างนี้ สิ่งที่ท่านเรียนจะยังคงอยู่แล้วยังไม่ลืมง่ายนะครับก็จะยังคงอยู่กับเราต่อไปอีกก็ฝากเอาไว้สำหรับเรื่องของการทบทวนนะครับ สำหรับวันนี้ เปิดหนังสือภาคหนึ่งไปหน้าที่16นะครับใต้คาถา เริ่มตั้งแต่อัฏฐสะเอตทโหสิเป็นต้นไปก็จะคงอยู่ในรูปแบบเดิมก็คือ ให้ผู้ศึกษานั้นแปลให้ผมฟังก่อนแล้วผมก็จะเก็บประเด็นแล้วอธิบาย เพิ่มเติมต่อไปนะครับ พร้อมแล้วตอนนี้ท่านใดจะแปลครับยกมือฉายไฟได้เลยฮะ ถือว่าไม่ได้เตรียมตัวกันมาก็ สยองสยองอยู่
อาจารย์ครับขอแปลก่อนนะครับ
อ๋อเปิ้ลเหรอ
เพราะว่าเมื่อวานตอน
ปลุกว่าจะไปเออเชิญเชิญ
ไม่ได้แปลกับ เมื่อวานไม่ได้แปลนะครับคนอื่นก็แปลกันตรงนั้นตอนเย็น
โอเคครับท่านได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ <laughs>
<laughs> เริ่มเลยนะครับ อาตะครั้งนั้น เอตังชินตนัง อันว่าความคิดนั่น อิติว่าสเจถ้าว่า อหัง อันว่าเรา นะกมิสสามิ จักไม่ไป สันติกัง สู่สำนัก อยัตตะ ของพระคุณเจ้า ตัมมะกุรุกัตตะ ผู้หนักแน่นในธรรม ปาปะกระอิโน ผู้ติเตียนซึ่งคนบาปโดยปกติ เอวะรูปัสสะ ผู้มีอย่างนี้เป็นรูป ไซ มุตทา อันว่าศีรษะ เมของเราภเลยะ พึงแตก สัตตทา โดยส่วนเจ็ด อหัง อันว่าเรากมิสสามิ จักไป สันติกัง สู่สำนัก อัสสะปาลเตระสะ ของพระ ปาละ ผู้เถระนั้น อิติ ดังนี้ อโหสิได้มีแล้ว อัสสะ สักกตะ แก่ท้าวสักกะนั้นกโต ในลำดับนั้น สอัสสเนโต อันว่าท้าวสอัสสเนต เตวินโท ผู้เป็นจอมแห่งเทพ เตวรัชช สิรีทโร ผู้ทรงไว้ ซึ่งสิริ คือความเป็นแห่งพระราชาแห่งเทพ ตังกเนนะ โดยขณะนั้น อาคันตวาเสด็จมาแล้ว อุปากมิ ได้เสด็จเข้าไปหาแล้ว จักขุปาลัง ซึ่ง พระ จักขุปาละ
ต่อ
จะพนะข้อแล จักโก อันว่าท้าวสักกะ อุปกันตวา ครั้นเสด็จ เข้าไปหาแล้ว อากาสิ ได้กระทำแล้ว ปะทะสัทธัง ซึ่งเสียงแห่งพระบาท อวิทูเร ในที่อันไม่ไกล เถรัสสะ แห่งพระเถระ อัตครั้งนั้น เถโร อันว่าพระเถระ ปุจจิ ถามแล้ว นางสักกัง กะพระ กะท้าวสักกะนั้น
ซึ่งถามซึ่ง
อิติว่า นาง สักกัง ซึ่งท้าวสักกะนั้น อิติว่า โกเอโส อันว่าไกลนั่น อิติ ดังนี้ สักโก อันว่าท้าวสักกะ อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า ปันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อหังอันว่ากระผม อิทธิโก เป็นคนเดินทางไกล อัมหิย่อมเป็น อิติดังนี้ เถโร อันว่าพระเถระ ปุจจิตามแล้ว อิติว่า อุปาสกะ ดูก่อนอุบาสก ตวัง อันว่าท่าน ยาสิ จะไป กุหิงตาเน ในที่ไหน อิติดังนี้ สักโก อันว่าท้าวสักกะ อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า ปันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อหัง อันว่ากระผม ยามิ จะไป สาวัตถิยัง ในเมืองชื่อว่า สาวัตถี เถโร อันว่าพระเถระ อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า อาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ตวัง อันว่าท่าน ยาหิ จงไปเถิด อิติดังนี้ สักโก อันว่าท้าวสักกะ ปุจจิถามแล้ว อิติว่า ปันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ปณะก็ ไอโย อันว่าพระคุณเจ้า กมิสติจักไป กุหิงตาเน ในที่ไหน อิติดังนี้ เถโร อันว่าพระเถระ อาหะ กล่าวแล้ว อิติว่า อหังปิ แม้อันว่าเรา กมิสสามิ จักไป ตัตตะสาเน เอวะ ในที่นั้นนั่นเทียว อิติดังนี้ สักโก อันว่าท้าวสักกะ อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า ปันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เตนะหิถ้าอย่างนั้น มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย กัจจามะ จะไป เอกโตวะ โดยความเป็นอันเดียวกันเทียว อิติดังนี้ เถโร อันว่าพระเถระ อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า อหัง อันว่าเรา ทุปปโล เป็นผู้มีกำลัง อันโทษประทุษร้ายแล้ว อัมหิ ย่อมเป็น ปะปัญโจ อันว่าความเนิ่นช้าภวิสติจักมี ตวะแก่ตั้น กัจจันตัสสะ ผู้ไปอยู่ สัตติงกับ มะยา ด้วยเรา อิติดังนี้ สักโก อันว่าท้าวสักกะ อาหะ กล่าวแล้ว อิติว่า อัจจายิกัง อันว่าความรีบร้อน ไมหังของกระผม นัตติ ย่อมไม่มี อหังปิ แม้อันว่ากระผม กัจจันโต เมื่อไป สัตติงกับ ไอเยนะ ด้วยพระคุณเจ้า ลปิสสามิ จักได้ ตะสสุ ปุญญกิริยาวัตถุสุ เอกัง ปุญญากิริยาวัตถุง ซึ่งขีด ใน บุญกิริยาวัตถุทั้งหลาย10หนา ขีด บุญกิริยาวัตถุ อย่างหนึ่ง ปันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย กัจจามะ จะไป เอกโตวะ โดยความเป็นอันเดียวกัน อิติ ดังนี้ ต่อไหมครับอาจารย์
ต่อเลยครับ
เดี๋ยวนะครับโทรศัพท์หล่น เถโร อันว่าพระเถระ จินเตตวาคิดแล้ว อิติว่า เอโส ปุริโส อันว่าบุรุษนั่น สัปปุริโส เป็นบุรุษผู้สงบแล้วภวิสติจักเป็น อิติดังนี้ อาหะ กล่าวแล้ว อิติว่า อุปาสกะดูก่อนอุบาสก เตนะหิ ถ้าอย่างนั้น ตวัง อันว่าท่าน กันหะ จงถือเอา ยัตติโกติง ซึ่งปลายแอ่งไม้เท้า อิติดังนี้ สักโก อันว่าท้าวสักกะ กัตวากระทำแล้ว ตัทถาเหมือนอย่างนั้น สังกิปันโต ทรงย่นอยู่ ปัตวิง ซึ่งแผ่นดิน เถรัง ยังพระเถระ สัมปาเปติ ให้ถึงพร้อมแล้ว เจตวนัง ซึ่งพระเจตวัน สายันอะสมเย ในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวัน เถโร อันว่าพระเถระ สุตตวา ฟังแล้ว สังกะ ปนวาทิสัตเต ซึ่งเสียง แห่งดนตรี มีเสียงสัง และบัณฑะ เป็นต้น ทั้งหลาย ปุจจิตามแล้ว อิติว่า เอโสสัทโธ อันว่าเสียงนั่น สัทโธ เป็นเสียง กัตตฐานี ในที่ไหน อิติดังนี้
ย่อมเป็น
สัก โก โหติย่อมเป็น สักโก อันว่าท้าวสักกะ อาหะ กล่าวแล้ว อิติว่า ปันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เอโสสัทโธ อันว่าเสียงนั่น สัทโธเป็นเสียง สาวัตถิยัง ในเมืองชื่อว่าสาวัตถี โหติ ย่อมเป็น อิติดังนี้ เถโร อันว่าพระเถระ อาหะ กล่าวแล้วอิติว่า ไมหัง อันว่าเรา
มายัง
มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย กะ มิมหาไปแล้ว จิ เรนะกาเลนะ โดยการอันนาน ธรรมนะกาเล ในการเป็นที่ไป อิติดังนี้ สักโก อันว่าท้าวสักกะ อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า ปันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อหังอันว่ากระผม จานามิ ย่อมรู้ อุชุกะมัทธัง ซึ่งหนทางอันตรง อิติดังนี้ ตัสมิงกเน ในขณะนั้น เถโร อันว่าพระเถระ สัลลักเขสิ กำหนดแล้ว อิติว่า อยังปุริโส อันว่าบุรุษนี้ มนุษย์โส เป็นมนุษย์ นะหาไม่ได้โหติย่อมเป็น อยังปุริโส อันว่าบุรุษนี้ เตวตา เป็นเทวดาภวิสติ จักเป็น อิติดังนี้ เตนะการณีนะ เพราะเหตุนั้น อาจริยา อันว่าอาจารย์ทั้งหลาย ปูรานา ผู้มีในก่อน อาหุ กล่าวแล้ว อิติว่า สะอัตเนตโต อันว่าท้าวสะอัตเนต เตวินโท ผู้เป็นจอมแห่งเทพ เทวรัชสิริธโร ผู้ทรงไว้ ซึ่งสิริ คือความเป็นแห่งพระราชาแห่งเทพ สังกิปิตวานะ ทรง ย่นแล้ว ตังมัคคัง ซึ่งหนทางนั้น อาคมิ เสด็จมาแล้ว สาวัตถิง สู่เมืองชื่อว่าสาวัตถี กิป ปังปรัน อิติดังนี้
ครับผมก็
ต่อไหมครับอาจารย์
จบตรงนี้พอก่อนครับ เดี๋ยวยาวไป จริงๆแล้วเป็นประโยคไม่ยากแต่ว่ามันเป็นการ วัดภูมิของคนเรียนครับ ประโยคที่แปลเนี่ย ไม่ยาก แต่ภายใต้ของความไม่ยาก มันมีการวัดภูมิรู้ครับภูมิในเรื่องของการแปลหนังสือของคนเรียนว่า ผู้ที่เรียนนั้น สามารถเดินประโยคเป็นไหมเพราะเป็นการ เดินประโยคแบบธรรมดาธรรมดา แต่มันมี บางอันที่มันโผล่เข้ามามันทำลายความมั่นใจของเรา นะครับ ก็มีหลายจุดอยู่เหมือนกัน แต่ในหลายจุดนั้นมัน ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยากเสียทีเดียวผมก็เลยปล่อยให้ แปลไปเรื่อยๆนะครับตามรูปประโยคไปก็เอาไว้สำหรับท่านที่แปลเองนะครับก็ไปทบทวนแล้วก็จะได้อธิบายให้ฟังเพิ่มเติม ก็คงจะอธิบายตรงนี้ไม่นานประมาณ10นาทีแต่ไม่รู้ปกติผมอธิบายก็จะอธิบายยาว ก่อนที่จะอธิบายนั้นมีท่านใด สงสัยตรงไหนบ้างที่แปลมาสงสัยว่า1แปลไม่ทันไม่ได้เตรียมตัว2หาศัพท์ไม่เจอ3อยากแปลอย่างเงี้ยครับมีไหมครับ มีที่ เข้ามาใหม่อยู่3ท่านนะครับท่านพระบดิกาอนันต์ ท่านวชิระ แล้วก็ ท่านอารีครับที่เข้ามาใหม่
อารีค่ะ
ครับ
คือว่ายังใส่ตัวโยกตามที่อาจารย์เขียนให้อ่ะเขียนไม่ทัน <laughs> เพราะเป็นคนไม่เคยเขียนหนังสือมานานมาก
ถ้าเรา ไม่ได้แปลมาก่อนเนี่ยจะเขียนไม่ทันครับ มีอยู่สองประเด็นประเด็นหนึ่งก็
ค่ะใช่
ไม่ได้แปลมาก่อนนี้จะเขียนไม่ทันประเด็นที่สอง นะครับก็คือเรา ยังตามหลักการไม่ได้ ก็คือสำหรับห้องนี้เป็นห้องสำหรับผู้ที่เคยแปลมีประสบการณ์การแปลมาแล้วอย่างน้อย1
ค่ะ
ปีครับ อย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางจุดก็อาจจะไปเร็วบางจุดก็อาจจะช้าแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เข้ามาร่วมเรียนในที่นี่เกิดข้อสงสัย ก็จะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ ปัญหาคือเขียนคำโยกไม่ทันที่เขียนคำโยกไม่ทัน มีอยู่สองเหตุผลนะครับเหตุผลแรก ก็คือไม่รู้ศัพท์จริงๆเหตุผลที่สองครับก็คือไม่เข้าใจประโยค ไม่รู้ศัพท์กับการไม่เข้าใจในรูปประโยคอย่างเช่น อัฏฐสะ เอตทโหสิตรงนี้ครับ สำหรับท่านที่เคยแปลมาแล้วตรงนี้ก็ ลูบปากหวานนะครับเพราะว่ามันเป็นประโยคแบบ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยแปลมา เกาหัวจนแบบร่วงหลายเส้นนะครับ กว่าจะได้ว่าเอ๊ะมันมายังไงมันเป็นยังไง คือจะต่างกันมากนะครับ มีท่านใดท่านอื่นอีกไหมครับ
อาจารย์ครับปาปะคารหิโนนี่เป็นวิเศษณะนะครับ
ปาปะคาระหิโนเป็นวิเศษณะครับ ตัวนี้นะครับศัพท์นี้เมื่อวานเนี่ยผมยังไม่ได้อธิบายศัพท์นี้
ครับ
แปลว่า อะไรนะฮะ ปาปะ
ค
คะระ คะระหิโน
ผู้ติเตียนซึ่งคนบาปโดยประการ
เมื่อวา นนี้เป็นปาปะคะระหี ซึ่งตัวนี้เป็นปฐมาวิภัตตินะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นฉัฏฐีวิภัตติ เมื่อเวลา นะครับ เมื่อเวลาเราจะวิเคราะห์คำศัพท์ ต้องโยนไปให้เป็นปฐมาวิภัตติเท่านั้นจึงจะวิเคราะห์คำศัพท์ได้ ซึ่งคำแปล ของปาปะคระหิโนคือผู้ ติเตียน ซึ่ง บาป โดยปกติ อันนี้คือคำแปลนะครับ ทีนี้ที่ท่านถามมา ถามแค่ประเด็นเดียวว่า มันเป็นวิเศษณะใช่ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านสงสัยว่าเศรษฐีเศรษฐิโนเศรษฐี เศรษฐิงเศรษฐิโน มันเป็นปัทมามันเป็นทุติยา แต่บังเอิญว่าพอไปถึงจตุถีที่สี่เศรษฐิสะเศรษฐิโน เศรษฐิสะเศรษฐิโนเศรษฐีนาง ไปเป็นฉัตถี เศรษฐิสะเศรษฐิโนเศรษฐินาง ไปเป็นอารมณะเศรษฐิเศรษฐิโนเศรษฐี เป็นได้ถึงสี่วิภัตติ แต่ตรงนี้เรารู้ว่าเป็นฉัตถีวิภัตติเพราะอะไรเพราะว่าศัพท์นี้ครับศัพท์นี้มันไหลมาแล้วฮะเนี่ย มันไหลมาแล้วสู่สำนักของพระผู้เป็นเจ้าผู้หนักในธรรม ผู้ติเตียนซึ่งบาปโดยปกติ ผู้มีอย่างนั้นเป็นรูป คำว่าปาปะคารหีลงนีปัจจัย นะฮะลงนีปัจจัย ใน กิริยากิจขออภัยในนามกิจนีปัจจัยในนามกิจ นีใช่ไหม นีปัจจัยนามกิจ
นี่ นี่ครับ ลงในอัตตศีละครับอาจารย์
ลงในอัตตัดศีละด้วยนะครับตัดศีละเพราะว่า
แปลว่าโดยปกติ
มันแปลว่าโดยปกติคำว่าตัดศีละเนี่ยคือ ของสิ่งนั้นโดยปกติ ของสิ่งนั้นโดยปกติเรียกว่าตัดศีละ ตะเนี่ยคือสิ่งนั้นสิ่งนั้นไม่รู้คือของบุคคลนั้นโดยปกติของสิ่งนั้นโดยปกติอย่างตรงนี้ติเตียนบาปโดยปกติ คือเป็นปกติของเขา นั้นเมื่อวิเคราะห์โดยตัดศีละเราก็ยกแม่แบบ จำตัวไหนได้ก็เอาตัวนั้นมาธัมมังวะทะติ สีเลนาติ ธรรมวาที ธรรมวาทีตัวเนี้ยคือบทลงหรือบทสำเร็จที่ เหมือนกับคำว่าคารหี ปกติของนีปัจจัยในนามกิจนั้น นะครับสิ่งหนึ่งที่บอกได้ว่านีปัจจัยในนามกิจคือนิยมบทหน้า มันต้องมีบทหน้าครับ ถ้าไม่มีบทหน้า มันไม่ค่อยจะเป็น ไม่ค่อยจะเป็น นีปัจจัยในนามกิจนะ แล้วก็เหมือนจะไม่เป็นด้วย นะครับ เดี๋ยวช่วยปิดไมค์ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่า ไม่มีบทหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่มีปัจจัยในนามกิจแต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีบทหน้าปุ๊บบทหน้าก็คือคำที่อยู่ข้างหน้าอย่างเช่นคำว่า ธรรมวาทีเนี่ยคือคำอยู่ข้างหน้าปาปะกรณีนี้คือคำที่อยู่ข้างหน้า เราก็ถอดรูปแบบโดยเอาคำแปลตัวนี้มา คำว่าซึ่งบาปคืออะไร ซึ่งบาปคืออะไรครับซึ่งบาปก็คือ ปาปัง แล้วคารหีมาจากอะไรธาตุคะระหะธาตุในความติเตียนก็เป็นคะระหะติ แล้วก็เอาสีเลนาติมาต่อ ก็เป็นปาปะคะระหี อย่างนี้ครับ คือการลอกเลียนแบบกันนะครับ ขออภัย หรือ ปาปะการี สมมุติเอาคำว่าปาปะการีนะครับ ปาปะ การี ก็มาจากปาปะกับกระท่าในความกระทำ ก็ดึงตัววิเคราะห์มาเป็นปาปัง กะโรติ สีเล นาติ ปาปะการี แปลว่า ผู้ กระทำซึ่งบาปโดยปกติ พอได้รูป ศัพท์แล้วนะครับพอได้รูปศัพท์แบบนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะเข้าใจเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือ ในปัจจัยในนามกิจนี้เมื่อสำเร็จรูปมาแล้วให้นำ ไปแจกตามอะไรครับ ตามเศรษฐีครับ
เศรษฐี
ตามเศรษฐีเพราะฉะนั้นที่ท่านถามมานะฮะ เพราะฉะนั้นที่ท่านถามมาว่าอ้าวปาปะคระหิโน มันเป็นวิเศษณะใช่ไหมผมอธิบายความให้ น่าจะชัดเจนก็คือมันเป็นศัพท์ฉัตถีวิภัตติแล้วไปแจกตามเศรษฐี เมื่อ แจกตามเศรษฐีมันก็ได้เป็นปาปะคระหิโนเศรษฐิสะเศรษฐิโน นะครับก็เฉพาะปาปะคระหิโนครับหมดเวลาในช่วงนี้ผม ขออนุญาตพักก่อนนะ